เริ่มจากจริงๆเนี่ยแฟนผมเขาเป็นคนที่สนใจเรื่องการเทรด แล้วก็ เขาก็จะหาอาจารย์ใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็เรียนเขาเป็นคนที่ชอบเรียน ทีนี้พอเขาเรียนปุ๊บเนี่ย เขาก็จะส่งวิดีโอมาเขาจะกรองให้ ว่าคนไหนที่เขาน่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นไปได้เขาก็จะส่งมาให้ผม พอส่งมาให้ผมก็ดู จริงๆก็ก่อนหน้าออโปนี่เยอะมากเลยนะ มีหลายคน แล้วก็เรียน ส่วนใหญ่เรียนรอบเดียวแล้วก็จบเลย ไม่มีอะไรต่อ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาว่า เออ จะทำไงต่ออะไรเงี้ย คือจริงๆคือเข้าใจนะหน้าเทรดของเขาอะแต่เวลามาใช้งานจริงๆอะมันจะใช้ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่ได้เคยฝึก ก็ อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอนะ พอมาเจอผลนี่ก็เออ มีหลายๆอย่างเลย หน้าเทรดเนี่ยผมปริ้นทุกหน้าเลย400-500หน้าพยายามแกะ แกะตลอด แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ พอผลเข้านี่คือเข้าแล้วไป แล้วก็พยายามดูว่า เฮ้ยก่อนหน้าเนี้ยมันมีจุดเข้านะเอ็นกัพเนี่ย ทำไมเอาผลไม่เข้าข้างหน้าแต่ไปเข้าข้างหลัง แล้วพอไปเข้าข้างหลังนี่คือมันไปจริงๆอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลย พยายามแกะ indicator อะไรเงี้ยก็แกะไม่ออก ก็เลยต้องยอมมาเรียน เห็น เอาพลสอนแล้วก็มีการบ้านมีการทำการบ้าน ผมคิดว่าจุดนี้คือจุดที่ต่างจากคนอื่น เพราะว่าจริงๆคือผมเรียนจบ จากอาจารย์หลายๆคนเนี่ย มันก็จะแบบ เจอกราฟบางกราฟอะไรเงี้ยเอ๊ะกราฟนี้เข้าได้ไหม หรือกราฟนี้ไม่ควรเข้าตอนนี้เราไม่สามารถรู้ไง พอเข้าไปแล้วมันก็ไม่ไปเราก็ไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไมไม่ไปไม่มีใครอธิบาย ก็คิดว่าเอาอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีนักเรียนเข้ามาคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็ในเชิงบวกค่อนข้างเยอะ ก็เลย ตัดสินใจเรียนดีกว่า น่าจะมีอะไรที่แตกต่างจากอาจารย์คนอื่น สไตล์เดิมที่มีปัญหาเนี่ยจริงๆผมเรียนเยอะนะ เรียน ทุก เกือบทุกทั้งหมดแล้ว SMC Elliott Harmonic แนวรับแนวต้าน Fibo อะไรผมก็เรียนมาแต่ว่าพอมันจะไม่ใช้ปัญหามันก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้าเนี่ยคือ หน้าเทรดเนี่ยมันเหมาะที่จะเข้าไหมอะไร มันไปเข้าที่ผิดหน้าเทรด หน้าเทรดที่ไม่ควรเข้าอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบประมาณนั้น อ๋อ happy ครับ ตรงที่เป็นการบ้านเนี่ยคือผมจำได้เลยตอนที่เรียน วิดีโอเนี่ย ที่เป็นทฤษฎี ก็คือแบบ เราจริงๆเรารู้เรื่องหมดแล้วนะ <laughs> มีบางเรื่องที่แบบ อาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามา จนมาเจอคือผมจะเรียงลำดับวิดีโอไปเรื่อยๆ พอมาเจอคลิปที่เป็นการบ้านเนี่ยโอ้นี่คือสิ่งที่ผมหามานาน การบ้านเนี่ย แล้วไปดูว่าโอ้การบ้านมีเยอะเลย มีหลายคลิปเนี่ยคือตรงนี้แหละที่จะเป็น key ที่แบบทำให้ผมเปลี่ยนเพราะว่าผมชอบหน้าเทรดอะไรหน้าเทรด ว่าหน้าเทรดไหนที่เข้าได้เข้าไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยพยายามที่จะดูคลิป การบ้านเนี่ย ก็ถึงขนาดที่ว่า เปิดหน้าเทรดมาตอนแรกเนี่ย ก็จะ ดูก่อนว่าอพลจะพูดอะไร คือจะหยุดหน้าจอไว้แล้วก็อพลจะพูดอะไรจะแก้อะไร คือแบบนั้นเลยทุกหน้าเทรดเลย ก็ทำแบบนั้นทุกหน้าเทรด ก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือ ตัวที่เป็น จำทฤษฎีเนี่ยผมจะดูสองรอบ แต่ถ้าเป็นการบ้านเนี่ยรอบเดียวเพราะว่าซ้ำๆมันจะซ้ำๆก็เลยจำได้
สิ่งที่แตกต่างมีอย่างเดียวคือการบ้าน การบ้านที่แบบเจอหลากหลายหน้าเทรด การพัฒนาก็คือ เมื่อก่อนผมจะ คือรู้มาก่อนนะ Trading Journal เนี่ยว่าสำคัญ โค้ชเขาก็อธิบายว่ามันสำคัญนะต้องทำนะ แต่ผมก็ไม่เคยทำเพราะว่า มันไม่มีใครที่ถูกบังคับหรือทำไปทำไมอะไรเงี้ย พอได้ถูกแกบังคับได้ทำเนี่ย มันก็เห็นความแตกต่างว่า win rate มันได้ เท่านี้แล้วก็ เปอร์เซ็นต์กำไรได้เท่านี้ คือจุดที่จะเปลี่ยนตรงเนี้ยคือมันทำให้เรารู้ว่าการทำ trading journal เนี่ยโดยวิธี trade setup เดียวเนี่ย มันจะ สามารถประเมินได้ว่าในอนาคตเราอยากได้กำไรเท่าไหร่เราก็แค่จำนวนเปอร์เซ็นต์สัดส่วนนั้น อันนี้คือแตกต่าง ไม่รู้ว่า มันผิดเพราะอะไร ขอผลนี่คือช่วยเคลียร์บางเรื่อง ที่แบบ ทำไมถึงไม่เข้า เราควรจะรอตรงไหน เวลานี้ไม่ควรเล่นนะอะไรเงี้ยอันนี้คือส่วนที่เสริมเข้ามา แล้วมันช่วยได้ค่อนข้างเยอะ เมื่อก่อนนี่คือเจอหน้าเทรดปุ๊บจะเข้าอย่างเดียว นี่คือปัญหา ซึ่งมันเป็นจุดที่ ไม่ใช่ มันเหมือนกับมันกราฟพยายามหลอกให้เราเข้าไปเล่นอะไรเงี้ย แล้วเราก็หลงเข้าไปเล่นมัน ซึ่งจริงๆคือ ขอพลหลังจากเอาพลนี่คือมันก็ทำหมอออก ให้เล่นที่เป็น ตามเทรนเท่านั้นนะอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะปลอดภัยกว่า เนื้อหา ทฤษฎีนี่คือ ถ้าคนที่เคยเรียนมาก่อนก็จะไม่ยาก เพราะว่าเคยผ่านมา คนใหม่ๆอาจจะ ต้องกรองหลายรอบกว่าจะตกผลึก ส่วนการบ้านนี่คือจะ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะได้มานาน มันก็เลย ชื่นชอบแล้วก็สนใจตรงนั้นมาก เนื้อหายากไหม เนื้อหาไม่ยาก แต่ว่ารายละเอียดเทคนิค ในการบ้านเนี่ยจะเยอะ ผมจดมาเป็น60กว่าข้อ เยอะเยอะจนแบบบางที ผมต้องกรองไม่เอาเยอะเกินไป ไม่งั้นมันจะสับสนตีกันต้องเลือก เพราะบางเทคนิค มันใช้แล้วมันมีสถิติอาจจะยังไม่ค่อยดีอย่างนี้ก็เลยต้องกรอง ส่วน ความยากง่ายเนี่ยอยู่ที่ เวลามากกว่า คนที่จะฝึกได้คือต้องมีเวลา ถ้าไม่มีเวลานี่คือ ยาก ต้องใช้เวลาครับ ได้แน่นอนครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้เรื่อง trading journal นี่คือช่วยได้เยอะ มันเป็น key บอกเลยว่า trade setup ที่เราสนใจเนี่ย แล้วลองทดสอบเนี่ย ตัว win rate กับเปอร์เซ็นต์กำไรเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกว่าเราจะทำกำไรได้เพียงพอในอนาคตไหม ครับ เฉพาะบางคนนะครับ บางคนที่ทำได้เลยเนี่ย น่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ แต่บางคนที่เขาต้องการโหยหาเรื่องการบ้านเรื่องหน้าเทรดอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่ เพราะอย่างผมเนี่ยผมก็ต้องการนะหน้าเทรดเนี่ยอย่างเปิดกราฟมาเจอหน้าเทรดเนี่ย จะทำยังไง หน้าเข้าไหมอะไรเงี้ยมันคิดอะไรไม่ถูก จนต้องผ่านให้ออกผลกรองสักรอบสองรอบเนี่ยมันก็เลยทำให้เข้าใจ มันจะเป็นตัวเปิด ครับผม <laughs> คือ มัน ทำให้เราอยู่ในเส้นมากกว่า คือเอาบนจะตีเส้นไว้กรอบไว้ อย่าให้หลุด ถ้าเทรดแบบหลุดกรอบ มันก็เฮ้ยมันไม่ใช่หน้าเทรดของเราคนนะ อันนี้คือเข้าใจ ก็พยายามที่จะปรับ ก็บรรยากาศตอนวันแรกก็เกร็งๆเหมือนกัน <laughs> คนเข้าเยอะแล้วก็ หน้าเทรดคือจำครั้งแรกที่ทำการบ้านส่งชุดแรกเนี่ยคือโอ้ยากมาก ทำอะไร มันเหมือนกับมันหลุดขอบเยอะ สองชุดแรกเนี่ยจำได้เลยว่า เทรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำการบ้านมาไม่ดีเลย จนต้องมาแก้ต้องมาปรับ ต้องหลายรอบอะถึงจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า สิ่งเนี้ยคือ ยังต้องมีอยู่ เพราะว่า คนที่เรียนครั้งแรก ชุดแรกครั้งแรกเนี่ย แล้วพอทำเนี่ย มันจะรู้เลยว่า ที่เราเรียนมาเนี่ย มัน มันต้องฝึกบ่อยๆ ครับผม ทำได้ครับ คือเล่มเนี้ย ช่วยได้เยอะ ผมก็ยังดูอยู่นะ ว่าเอ้ยออกผลเข้าแบบเข้าแล้วไปเข้าแล้วไป เข้าด้วยแต่ตอนเนี้ยคือเข้าใจแล้วว่าออกผลเข้ายังไง ด้วยเหตุผลอะไร ทีนี้ถ้าเกิดใครไม่เรียน จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็ต้องเรียนรู้เองต้องเข้ามา ก็ รอขึ้นรอรู้จักรอในจุดที่มันเข้ามาแล้วก็ดูปฏิกิริยาของมัน คือเมื่อก่อนเนี่ย sideway อะไรก็เข้า เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ไม่ทำ high high ไม่ทำ lower low ก็เข้าหมด แล้วมันก็เลยเกิดปัญหาว่ามันไม่ค่อยไปถึง TP แล้วถ้าโดน stop loss ทีก็ กำไรหายหมดเลย ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน มาเทรดตามเทรนดีกว่า คือถ้าไม่มีเทรน ไม่ย่อมาในโซนที่ต้องการก็เราก็ไม่เข้า อันนี้คือคิดแบบนี้
ให้แบบ เต็มที่อะ คือถึงแม้นักเรียนจะไม่เข้าใจพื้นฐาน ในขณะที่ทำการบ้านในการตรวจการบ้าน พอผมจะไม่ไล่ให้ไปดู วิดีโอเลยก็คือสอนตรงนั้นเลย ก็คือให้เต็มที่ แล้วก็ สำเนียงหรืออะไรเงี้ยก็คือฟังแล้ว ก็รู้สึกดี ก่อนที่จะมาเรียนกับคนเนี่ย ต้องเตรียมตัวก่อน ก็คือเรื่องของเวลา การที่เรียนการที่จะเป็นนักเทรดเดอร์ ไม่ว่าจะเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีเวลา เรียนครั้งเดียวแล้วหวังว่าเทรดได้เลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ต้องมีเวลา ถ้าไม่มีเวลาให้ก็แสดงว่าไม่เหมาะ เท่าที่ดูนะเพราะที่เพื่อนๆที่เทรดมาด้วยกันเนี่ย เขาจะสไตล์แบบว่าเรียนปุ๊บ เทรดต้องได้เลย ถ้าไม่ได้เนี่ย แสดงว่าอาจารย์คนนี้ไม่เก่ง ไม่ใช่ มันก็เลยมองว่า คือมันทำให้ผมเข้าใจไงว่าต้องฝึกอย่างเดียว ต้องมีเวลา ทุกวันนี้ผมก็ทุกวัน มานั่งดูทุกวันเนี่ยว่า วันนี้มันที่มันผ่านไปเนี่ยผมอยากจะเข้าหน้าเทรด ตรงจุดไหนที่หน้าเทรดได้ จะวิเคราะห์ตลอด ตรงนี้เข้าได้เข้าไม่ได้ ต้องฝึกทุกวันเพราะว่าหน้าเทรดมันแต่ละวันไม่เหมือนกันแต่ละเดือนก็เป็นเหมือนกัน บางครั้งมันก็ให้บางครั้งมันก็ไม่ให้ อันนี้คือเข้าใจ แต่คนอื่นเขายังไม่เข้าใจเขาจะเอา ก็เลยทำให้เทรดแล้วไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีปัญหาแล้วก็จะเวียนเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนแบบบางทีก็ท้อ ท้อแล้วก็ เลิกเลยไม่เทรด นะ อ๋ออันนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าทำไม ไม่ไปเรียนกับต้นฉบับ เรียนกับต้นฉบับเนี่ย ยังไงก็ได้100%คนที่ก๊อปไปไม่น่าจะได้100%อยู่แล้ว แล้วก็การตอบคำถาม หรือการแก้ปัญหาอะไรเงี้ยมันก็คือ มันก็ไม่ใช่มาจาก เพราะมันก็เป็นหน้าที่ของ เหมือนกับเป็นของเขาอันนี้ การแก้ปัญหาก็เป็นของเขาไม่ใช่มาจากของคนแต่เนื้อหาที่สอนเนี่ยใช่ แต่ การแก้ปัญหาอะไรเงี้ย ผมคิดว่า อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือจุดเด่นเนี่ย คือเรื่องของการบ้าน ถ้าเขาเอาก๊อปปี้ไปสอนแล้วเขาไม่มีการบ้านก็ไม่เกิดประโยชน์ ก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วก็หน้าเทรดที่นักเรียนก็ทำมา คนที่ก๊อปไปก็ ไม่น่าจะ แก้ปัญหาได้ด้วย ได้ตรงคือเอาผลนี่คือจะ ยังไงอ่ะ มีทักษะมีวิธีการมองมีประสบการณ์ที่สูงกว่าเอาง่ายๆ พอมีประสบการณ์สูงกว่าเนี่ยมันก็สามารถพูดได้ตรงจุดกว่า แล้วแก้ปัญหาได้ตรงกว่า ถ้าคนอื่นไปสอนเนี่ยไม่มันไม่100%ไม่มีทาง ครับผม ก็ มีเรื่องเดียวคือเวลา ถ้าไม่ให้เวลากับมัน ไม่สนใจไม่ทุ่มเทกับ มันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ เพราะลักษณะของการเทรดเนี่ยคือมันเป็นการ ทำซ้ำๆแล้วก็ จำในเรื่องของมันก็เป็นหน้าเทรดที่เราสามารถจำได้ว่าหน้าเทรดเนี่ย มันทำแล้วมันถ้าเราเข้าเนี่ยคือจะได้กำไร หน้าเทรดไหนที่ควรเข้าไม่ควรเข้า ลักษณะการมอง หรือแม้แต่เวลาเนี้ย ถ้าไม่ใช่เวลาของมันก็ไม่ควรเข้าก็ต้องดูความสัมพันธ์ ของแต่ละ session